นั่งลง
เพื่อเมียเลย
โอ้นั่งเทิงนี่
อ๋อ
จักหน่อยเพิ่นก็มาเอาน้ำแข็ง
อัดไป
อัดแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง
เอา
เอา
อ้าก็บ่ว่าให้กัน
สวัสดีค่ะคือว่าว่าจั่งใด
พี่น้องเอ้ยมาไกลปานใดก็ใส่ข่อยพระเอกวัด
เอาใส่ใส่นี่
ใส่มาดัดผมแต่เมื่อวานน่ะสั่งยังอยู่บุ
สร้างดัด อ้าวปิดดังไว้มันยังบ่เหม็น
ก็มื้อวานก็ท่านำเจ้านี่ล่ะ
มือสองบ่นี่
มื้อแรก
โอ๊ย
โอ๊ย
แมทมือสองแหมพี่น้องครับ คือจั่งใดจั่งไปเฮ็ดสีนี่ถาม
อัน
พูดอะพองหัวงอก
อันนี้ไว้เด้อหม้องที่เขาย้อมนั่นล่ะหม้องใดหม้องสีดำบ่ต้องย้อม
โอ้
เนี่ยคือบ่ยอมเหมือนโลก
เอาย้อมแต่เฉพาะหม้องอัน
อืม
สีน่ะตั่วเนาะ
ในหัวงอกกับพอง
ธรรมดาล่ะเฒ่าแล้วเนาะ
อืม
สี่
บ่มีหวีติ
สี่สิบกว่าแล้วเว้ย
บ่
แต่ย้าน
โอ๊ย ยี่สิบสอง
โอ้ย
แค่เนี้ยมันสร้างมานำ
อืม
เรียนเคยเรียนเสริมสวยอยู่
มาให้ใช้คักคักเดะนี่
อืม
แต่งหน้าผี
โอ๊ย
เอ้า
โอ้ เพิ่นสิซ้อมบ่นี่
ซ้อม
อืม
ว่าบ่ายสอง สิบ่ายสามล่ะ
อืม
เดี๋ยว
อา
ดังๆมากันเนี่ย
เน็ตนี่บ่อันนี้ปานใดวะ แต่มื้อวานคือบ่ย้อม แต่มื้อวาน
เออ ยังมาทาสี
โอ๊ย อย่าว่าทาสีเถาะ โทรบอกหว่างเช้านี่แหม
อื้อ ก็เพราะว่าคิดว่าสิเฮ็ดเนาะ นี่ผู้จุดประกาย
บ่แม่นเดะ
หือ
มันสีเดียวกันกับเลา เลาย้านหงำกันนะ
เอ อ นั่นล่ะความหมายหั้นน่ะ
แผนเลา แผนเลา คือจอดเลากันซีนคือหยังนี่
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ เลากันซีนคนเก่ง
เออ กัน
เออได้ซ้ำนี่หนึ่งได้เครื่องหัวหนึ่ง
<laughs> เบิดแล้วติ
มีอีก มีอีกอันหนึ่ง
เอาว่าว่า
แต่บัดนั้นเพิ่นยังสิเหลือครึ่งเดียว เอาครึ่งเดียวอยู่
เอ้าคือเฮ็ดให้
ผสมอีกมันหลอดเนาะ
คือเฮ็ดให้เลาสถีบแท้ปุ๊กลุก
บอกก็ว่ามันผมหน่อยๆมันเคลียร์ได้แล้วยังได้บักหลาย
สิมาน้อยจั่งใด ผมคน
เนี่ยมันทั่วหัวบ่น้อนี่เนาะ
หนาก่อน นั่นตั่วหนิ
หมอ
<laughs>
ป๊าด
อืม
โอ้ถึง
ป๊าด คือคิ้วแท้วะ
คิ้วบ่เข้า
โอ้ บ่ไหวดอกแนวนี้ ช่างปุ๊กลุกนะครับผม
ปุ๊กลุกบาร์เบอร์แอนด์อปีซาลอน
ข้อยก็เลยได้มาถ่ายให้ปุ๊กลุกบัดนี้
อืม
เออไทยเนี่ยแล้วไทยข่อยคือบ่เว้าเอา
ฮะ จักจักสิเว้าจั่งใดแหล้ว
คือบ่เว้าอีหยัง
ก็
โอ้คือจังดำเนินในการช่องเจ้าของตัวกับแบ่งนำแหน่
ก็ซื้อสีมาให้ก็ท่าเบิ่งมันสิออกเป็นสีใดเท่านั้นแหล้ว
ก็นั่นล่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณยะลาพินพิเศษ ขอบคุณปุ๊กลุกด้วย
อืม มามาดูแล
ใช่ ๆ
อืม มาดูแลความเรียบร้อย
เฮ็ดอยู่นี่คือจั่งอยู่ อยู่บ้านเราเนาะเป็นแบบ
หือ
ชิ ชิล
มันก็ว่าบ้านเจ้าของมันคือบ่นอนดิ
เออ
อ้าว
เออ
นอนแล้วก็เลยตื่น
มื้อแลงเพิ่นไลฟ์สองทุ่มบ่
แม่นครับ ห้า ห้าโมงไลฟ์กลุ่มปิด
อืม เดี๋ยวจักหน่อยจั่งซื้อบัตรให้ อั่น เอื้อย
อืม
เอื้อยเพิ่น อั่น ให้ซื้อบัตรให้ เพิ่นเหมา เพิ่นเหมาให้สิบใบ
อืม โอ้ ขอบคุณครับ
เหมาให้ อั่น บ้านรัก เขมวัฒน์สิบใบ แล้วก็ส่งให้เลา
ขอบคุณมาก ๆ
เลาโอนเงินมาให้แล้ว สิบใบก็เป็น
พันหนึ่ง
ถ้าสิบใบพันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ๆ
ให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจนะครับ บอก บอกพ่อเพิ่นเด้อจักหน่อย
อือ ๆ
อืม
การการเอาเอาพี่
อิหยัง
อย่าไปแกอย่าไปแกไปคุกคือขี้ลาอยู่มา
เขาเอิ้นการการ <chuckles> เออ
เจ้าไม่ใช่ปุกรัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รู้จักไม่แค่ไม่ใช่พวงเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวง้อมผมก่อนก่อนสิเจรจาน้ำใหญ่
ฮะ
เพิ่นมาบ่
มามามา
ยายปวงแหม
มาอีกสัก
เพิ่นมาให้ดีบ่
บ่
เงาเจ้าคือต้มตัวกระเทเจ้านี่เป็นคนต้มตะเหิงนี่
เออ
อืม
เออ
เจ้านี่เลือดต้มเลือดอยู่ด้วยนี่
อา
โอ้ยเนาะถ้าปูลูกมาผู้เดียวกระสูนไว้โลด
อืม
บ่แม่ขอยอยากพอเย็บพวงแหม
พ่อมันเฮ็ดหยัง
นะขอยอยากกินสมปลาเพลินแซ่บแซ่บกินสองเที่ยตามเที่ยแล้ว
โอ้
สมปลายก
<laughs>
เอา คือหัวเป็นเสียงเดียวกันเบิด แม่ใหญ่ปวงเอ๊ย เบิ่งคลิปนี้แล้วเจ้าพิจารณาส้มปลาเจ้าเด้อ
เออ
ข้อยเอาไป เอ้า แม่ปวงส้มปลาคือบ่ส้ม เอ้า มันบ่ทันเป็น เอ้า บ่ทันเป็นเจ้ามาล่อขายข้อยเฮ็ดหยังข้อยเลยว่า
อืม
เออ
งึดหลาย คุมเราซื้ออันหนึ่ง ซื้อให้แหน่พระเอกอันหนึ่ง ศูนย์ละให้โอ๊ย
โอ้ ๆ โอ๊ย
โอ้ยกับมึงเนี่ยมันก็สิจะทายเอาทายเอากับบ่มึง
อย่าแม่นเสียบขี้โพ้เนาะ
หม่องย่าง
อ่ะ พี่น้องฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ศูนย์ ศูนย์ให้เลาก็เลยซื้อให้เลาสามห่อ
คำผุนร่วมมิตร อ่า เข้าไปใน
บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
แฟนเพจบ่แฟนเพจคำผุนร่วมมิตรเนาะ
ใช่ๆ ใช่
ค่ะ
บัตรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ่ายกำลังใจเหมาสิบบัตร
ถ้า สิบ บาทขึ้นไป
บัตรละ
บัตรละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผม
บัตรละหนึ่งร้อยบาท ใช่
ครับ
ๆ ๆ
ให้กำลังใจนะครับผม
แม่นค่ะเอามาเลี้ยงพอกันแน่นอน
แม่นครับ
พอกันแน่นอนครับ
ครับหมอแค้นพวกลูกน้อยเอวสปริง
แอลซับ
โอ
อืม เห็น้บ่เผยไตออกมาแล้วเดะนี่
อันอันซ่อนแอลเนี่ย
โชว์พิเศษเดะนี่
เฮ้ย
ฮะ
โชว์
อ้าว
เอาว่าถ้าได้บอกเพิ่นลืมโอ้
พิเศษเอ๊ย บ่ทันได้บอก
ปุกลุก
ยหามเลย
ปุกลุกสันสิว่าเซอร์ไฟ
โอ๊ย
โอ้ เซอร์ไฟ
<chuckles> นะครับ
ซั้นสิว่าเซอร์ไพรส์บ่ซั้นปุ๊กลุก
อืม
ปุ๊กลุกกินข้าวแซ่บบ่หนึ่ง
เอ่ออยุไสค่ะ
ได้ได้กด ได้กดโถส้วมบ่
กดอยู่ค่ะ กดบ่เฮือ
เอาจักแหล้วบ่แม่นก้อนเท่าแขน
โอ้
ไอ้เข็มเขาเขาต่อตัวไปทำไอ้เข็มมัน
บ้า
โอ้
กันน่ะ
เป็นตาแซ่บหาย
เราบ่กินเด้อ เรามากินเป็นน้ำ
อุ๊ย ไปไสล่ะ อยู่ในห้องบ่
อยู่ในห้อง
ๆในห้อง เขาเป็นศิลปินเขาต้องกักตัว
โอ้
สิบสี่ วัน
<laughs> สิกักนี่บ่แม่น
<laughs>
ศิลปินต้องกักตัวนะครับ
เออเขาเป็นศิลปินเขาต้องกักตัว
กักสิบสี่วัน
สิบสี่ วัน สรุปอัน อัน
ทำอะไรให้ปุ๊กลุกหน่อยสองหมื่น
ขอบคุณค่ะ
อืม
ติดไว้ก่อนนะ
อ้าว
เอาคือหน้าโหลดแล้วแต่หือมึงเนี่ย
อันคลื่นบ่ค่อยมีตั่ว
เออ
สัญญาณบ่มีตั่วพี่
สัญญาณไม่ค่อยดีเลย ตายแล้ว
สะเทือนน่ะไหลลืด ๆ ๆ นั่นบ่
อืม เนี่ยแต่โดนๆไหม วัดสิบ่โดน
โอ้สีน้ำตาลโค้กเนี่ย
โอ้ย สวยมากเลย
เพราะว่าออกสีน้ำตาลโค้กอย่าปล่อยไว้นานนะมันกัดนานมากเลยแล้วค่อยไปทำใหม่นะอันนี้เราทำพื้นพื้นพื้นสีไว้ก่อน
เราทำพื้นก่อนเนาะ
มันจะเป็นสีโคก
อ๋ออันนี้จ้องไว้ยังสีจะเพียงนี่ไหม
โอ้ ปลูกเฮ็ดดีๆ
เบิ่งแหน่พี่น้องนะ คือหมอยหมานี่นะ
<chuckles> เสียหมอยหมาก็ว่าโลด มาหมอยหมาหยัง
สิวดลก็หัวล้านเติบอยู่เด้อ
อืม อย่าปาก มันสิลั่น
ล้านแย่เข้าไป
มันสิลั่นกว่านี้อยู่
ศิวดลส่ำนี้กมลชัย
อันนั้นหัวโอกนั่น
บ่พื้นกมลชัยล่ะพี่น้อง
อืม
บ่พื้นเลาล่ะ อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
อะปื๊ด เร็วคักแม่ห่า
ฮะ
เล่าเร็ว
กำลัง กำลังได้สองคลิปมึง
เน็ตเร็วเงินเล่าเร็ว
เราเร็ว <chuckles>
คลิปสามก็สิลงต่ออีกจักหน่อย
อืม อืม
ป๊าดพี่น้องครับ ช่างนี่รับมาจากอั่นประเทศนอกนะครับ
สวิส
ลงเครื่องเราก็มาเห็นเลยเด่น
รู้บ่ประเทศหยัง
ไทยแลนด์
ประเทศหยัง
สวิตเซอร์แลนด์ <chuckles>
อืม วันนี้จะเก็บภาพให้พี่น้องดู โอ้ย ดูสิ เละ เสร็จแล้วนั่นนี่อยากเปิดอันนั้นจังเลย
อืม
เสร็จหรือยังปุ๊กลุก โอ้ สี สีไม่ต่างกันมาก
ไม่ต่างแบบไหน
ก็มันก็ดำลงมาอีกนิดหนึ่ง มันก็โอเคอะ
เออ มันบ่ทันกัด มันก็ยังดีกว่าเก่า
เออ โอ้ ยังเหรอ
ใจเย็นใจเย็นเด้อ
ผู้ใดล้มเฮ้ย
เบิ่งสีก่อน เออ อย่างน้อยมันก็น้ำตาล
มะเออ มันก็ไคกว่าเก่าอยู่
เออ โอ้ ก็สิเอนใกล้ดังคือคุณดอกฟูก
ป๊าดสีงามขนาดมึงเนี่ย ขี้หัวเต็มเลยพี่น้อง
ปูก็สิใกล้โพด
โอ้
มันหนักซั้นเดะ
แทนที่เราสิได้เด้คลิปนี้
เอ้า
แทนที่เราสิได้เด้คลิปนี้
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
บ่ได้
นี่เนาะ คันได้สีเก่านี่เนาะ งามงาม
เออ สีเนี้ยสวย คือบ่เฮ็ดสีนี้ซั้น ไปเฮ็ดหยังสีนั้น
สีใด
สีทองทอง
มันออกเอง มันสาแล้วมันหลุดเด้พี่
เอาติ โอ้ข้อยนึกว่าจะไปเฮ็ดใหม่เด้อนั่น
บ่ มันสาแล้วมันหลุดออก หลุดออกเรื่อยๆ
โอ้นึกว่ามันสิอยู่
เกิดแม่
เดี๋ยวสักครู่เรามาเบิ่งนะครับว่าสิเป็นสีหยัง
อ่า
นะครับ
แต่จากนี้แล้ว
เก้านาทีครึ่ง
เอาสิบสี่
กะต่อได้บ่
บอบอของข่อยเอายาวเลย
อืมเพราะว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งสีตอนล้างแล้วหั้นนะ
จังเมืองค่ะจัง
เหนื่อยเด้
แม่มพี่น้อง พี่น้อง จ้ะ
จังเบิ่งต่อ
คลิปปุ๊กลุกนี่ต้อง ต้องตามใจ อั่นอั่น
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ต้องตามใจผู้ถ่าย
บ่ตัดต่อพร้อม
แม่น
อืม มีการขู่พร้อมจั่งเบิ่งค่ะ
จังมึง
สิบเอ็ดนาทีแม่นบ่
สิบสี่
สิบสี่
เอาคือเป็นหยังคือเอาสิบสี่
ผมอยากได้ลงท้ายด้วยสี่
โอ้เอาสี่นาทีซะซะ
เออ เพราะเป็นคนมัก
อืม
สี่
อืม แต่กี้แม่นฮิตคักเนาะเศรษฐีวินสันนี่ต้องมีซุบ้าน
เดี๋ยวนี้ก็ฮิต
ฮิตบ่สิเฮ็ดหยัง
สาธิตทองจันทร์
เดี๋ยวนี้ก็ฮิต
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
กล้วยด่างเด้
โอ้
ต้นกล้วยด่าง
ป๊าดมืด
มันคนละ
แม่
ฝนพี่น้อง
แนว
มตีสี่แสนห้าแสนเป็นล้านพู้นเนาะ
อืม เราไปหาอยู่ป่าไป
กินแล้วมันแล่นอ้อมเมืองประเทศไทยได้บ่มันจั่งใด
ได้
เอาล่ะเอาล่ะมันสิอันนี้เด้มันสิออกหลายโพด
อ้าว ก็จั่งซั้นล่ะให้มันกินโลด
เออนี่ล่ะ มันกินโลดมันให้มันน้ำตาลฮอดสมองพู้นเปยัง
โอ้ย
อ้าว
<laughs>
เจ้อ ว่าสมองฉันเค็มบ่ โอ๊ย มันสีปากแดนเซอร์เลิศหลายพู้น
อืม
อืม
พี่น้อง
อยากจูบบ่
โอ้
เอาจักเม็ด
สวยงามมากเลยนะครับ
ปล่อยไว้จัก
ลาเอี้ยขอถุงยางแหน่ขอถุงหูหิ้วจักอันแหน่
ถุงยางพะนะ
ขอโทษ ถุงยางมัน
ถุงยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบ่ายมันสิละละเลอะมันแห้ง
อืมต่อไปแล้วก็จะขยำนะครับ
จะไปบี้สมองนะขอบคุณค่ะ
อ๋อ มีแรง สมกะเดะ อิมัสกะเดะ
ที่จะก็จะจะไปจะ
อิสุปะกะเดะสำเร็จสุกะเดะ
ตอนตอนที่โทรคุยกันจะเปิดลำโพงติเมื่อกี้
อืม พี่น้อง
เขาบ่หัวขวัญติ
บ่ตอนแรกบ่เปิดข้อยก็บ่ได้ยินข้อยก็เฮ็ดธุระของข้อย
เออ เออ
จะเปิดปึ๊บบัดนี้ อม
เขาได้ยินบ่
ได้ยินเบิดห้อง ห่าตั้งยองเอ้ยข้อยว่า
<laughs>
เอ้ย ก็เปิดถูกจังหวะคักฉันก็ดาย
เออ เออ
ไปนั่ง อั่น อั่น อีกเครื่องข้อยเลยเปิดไว้บัดนี้ข้อยก็เลยสิเฮ็ด
เออ
เฮ็ดอันนี้พอดี
ติดตัวว่าไหลสดอยู่
เออ
อ่ะพี่น้องน้ำข้อกันบัดนี้
อ่ะพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะพาเปลี่ยนมือบ่นี่
ได้